เมนู ไก่ก๊อกล็อก ไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเอ้ยออกจากเตาใหม่ๆแล้วสิตักให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยสุกดีขนาดพี่น้องคุณนะ บ่ใหม่เด้อจ้าบ่ใหม่บ่ใหม่เด้แม่ดวงเฮ็ดบ่ใหม่เด้อจ้าหอมสมุนไพรคักพี่น้อง หอมคักหอมแน่ มาเด้อจ้ามากินน้ำแม่ดวงเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คนบ่งามแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อจ้าเด้อ เนี่ยเบิ่งที่ละพี่น้อง หอมขนาดโอ้ยมันฮ้อนแหม ตักออกมาก็จากยากเขาจับหม้อบ่ได้มันฮ้อนหลายเขาสิเทเทเดียวเขาก็ยันมันลวกมือข่อยว่าหม้อมันฮ้อนแห้ง อุ้ยพี่น้องไก่บ้านเด้อจ้านี่ มีไก่บ้านมีเครื่องในพร้อมเด้อพี่น้องเบิ่งคุณนะ คุณนะเต็มอาญะเลย แมงวันนี่ก็จะมาตอมหยังหอมกระเดือกกระโดดยังมาตอมอยู่ แมงวันนี่กับแนวกินนี่มันเป็นของคู่กันอีหลีเด้อจ้าเด้อ จ้าจ้า บ่ใหม่เด้อค่ะเด้อ โอ้เจมันหอมเจมันอยากให้พี่น้องมามาชิมน้ำเด้อจ้า สวัสดีจ้าพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้แม่ดวงกินแซ่บมีเมนูมานำเสนอจ้า อ่าหนึ่งไก่ไต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีวัตถุดิบหยังแหน่วัตติมีไก่ มีไก่นะคะแล้วก็เครื่องในไก่แล้วก็วัตถุดิบที่เฮาสิต้องเตรียมมีหยังแหน่ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแห้งแล้วก็กระเทียมพริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วก็พริกแกงเผ็ดจ้านี่คือวัตถุดิบที่แม่ดวงสิเอาม้วนนี่มา มามาร่วมร่วมกันเด้อจ้าเด้อจะเอามาตำร่วมร่วมกันเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ที่วัตถุดิบที่เฮาเตรียมมีก็คือตะไคร้หั่นซอย กระเทียม หอมแดงพริกแห้งพริกไทยนะคะเอามาโขลกร่วมกันเลยจ้า เอาใส่ครกเลยค่ะพริกแห้ง พริกแห้ง ตะไคร้เอาไปโขลกร่วมๆกันเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่เลยจ้ะตำเลยเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะตำเลย หอมแดง ลงไป กระเทียมลงไป เทพริกไทยเม็ดลงไปพี่น้องใส่ลงไปเลยพริกไทยเม็ดเลย แล้วเราก็เฮาก็มาตำกันเลยพี่น้องตำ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 กันเลยบัดนี้ ตำจังซี่แล้วพี่น้องเด้อเนี่ย ตำตำตำให้มันละเอียดเลยจ้ะพริกไทยนี่หรือว่าบ่อยากให้ละเอียดก็บ่เป็นหยัง เฮาย่านมันเผ็ดเฮาก็บ่ต้องไปตำให้มันละเอียดเนาะจ้ะเนาะเอาแค่กลิ่นหอมๆของกระเทียมพริกไทยเม็ดเนาะจ้ะเนาะ ลงไปเลยพี่น้อง อืมเอาลงไปเลย เนี่ยข้อยก็สิตำอีกได้พี่น้องบัดเนี่ยให้มันเข้าๆกันจังซี่นะมันก็สิเพิ่มสีสันเด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้ยหอมเตะดังห่วยๆเลยบัดที่นี้นะ เอาไปบัดนี้เฮาไปปรุงกันเลยบัดตามเดี๋ยวแล้วไปปรุงเด้อพี่น้องเด้อบัดที่เนียน พอสิคอยสิคอยสิบ่จับดอกข่อยเพราะว่าข่อยย่านข่อยแสบมือนะพี่น้องมันแดงจึ้งครึ่งแหมแดง แดงเลยเด้อนี่นะเห็นบ่พริกแกงเห็นบ่พี่น้องเบิ่งก่อนสิจับให้เจ้าเบิ่งนี่พริกแกงนี่นะอืม สิว่าปรุงบัดนี้นะ ข่อยก็สิใส่อันผงชูรสเด้อพี่น้องอะใส่ผงชูรสลงไป มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย เอาขอสิใส่ รสดีเด้อพี่น้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มรสดีในจักหน่อย อ่าเหยาะลงไปเด้อพี่น้องเด้อเหยาะรสดีลงไปอ่าพอประมาณ แล้วข่อยก็จะใส่เกลือได้บัดที่นี้นะ ก็สิใส่เกลือธรรมดาเฮานี่ล่ะเกลือแกงเฮานี่ล่ะจ้ะสั่งใส่ลงไปจ้ะนี่เออกะเอา กะเอาเด้อพี่น้องเด้อกะเอาสูตรนี้มีแต่สูตรกาทั้งนั้นเลย สูตรบ่ตายตัวเด้ สูตรกาเด้อพี่น้องเด้อเอาหั่นตะไคร้ลงไปอีกพี่น้องเพื่อเฮาย่านมันข้าวเฮาก็หั่นตะไคร้ลงไปให้มันเป็นอัน ท่อนๆป่องๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะใส่ลงไปเลยแบบนี้ เออ บัดที่นี่เฮาก็ล้างใบบักหอมใบบักกูดมา ล้างใบบักกูดมาใส่เด้อพี่น้องอ่ะเด็ดลงบัดที่นี่นะ นี่ง่ายๆพี่น้องเอ้ยจะเป็นเฮ็ดกินง่ายเนี่ย ปรุงรสชาติให้ได้ได้เออเออเออหนาปักมือข่อย อ่ะ อ่ะที่มันลงไปใบบักกูดเนี่ยนะ อันนี้เฮาเฮาปรุงได้ได้แล้วเฮาก็ อ้าวจัดแจง คนบัดนี้ ส่วนเขาผสมให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนี่ย เอานี่คนส่วนผสมให้เข้ากัน ส้นเข้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนี่ย มันก็สิเป็นสีแบบนี้ล่ะจ้ะ เป็นตะกินคือหยังนี่ตัว โอ้ยขอลืมบอกว่าเมนูอีหยัง <laughs> เมนูอัน อันข่อยก็เอิ้นบ้านข่อยเอิ้นว่าอันเมนูไก่ไต่น้ำเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเนาะน้ำอยู่เทิงไก่เพิ่นว่าไก่อยู่ไต่ตอนตอนไต่น้ำนี่ล่ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็เอิ้นไก่ อันหนึ่งไก่สมุนไพรเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอืมแล้วแต่ไผสิเอิ้นไปเนาะพี่น้องเอิ้นสะดวกเอิ้นแบบใดก็เอิ้นเด้อพี่น้องเด้อแต่ที่แน่ๆความอร่อยบ่ปราณีผู้ใดเด้แซ่บข่อยเฮ็ดจังซี่น่ะผัวลูกข่อยนี่กินเลียมือสุดศอกผู้เด้พี่น้องเนี่ยเสน่ห์ไปจังหวะเด้พี่น้องเอ้ยคนบ่งามดอกแต่ว่าเฮ็ดแนวกินเป็นแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้พี่น้อง ข่อยบ่งามดอกแต่ข่อยเฮ็ดแนวกินแซ่บตัวอืมผู้ใดก็ย่องได้นี่ว่าข่อยเฮ็ดไก่กอกลอกอัน แซ่บว่าซั่นหรือเขาย่องใส่ข่อยบุ ข่อยว่าก็สิเป็นทำนองย่องใส่ข่อยนะเนาะพี่น้องเนาะ อืมคือเขาสิย่องใส่ข่อยก็ดีใจคือเก่าหั่นล่ะวะเอามากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมาข่อยสิพาไปเอาลงหม้อแล้วบัดที่นี่ไป บัดนี้เนี่ยเฮาเอาลงหม้อเลยเด้อพี่น้องนี่หม้อเฮาล้างมาสะอาดสะอาดเด้อหม้อเฮาสิเฮ็ดนี่หม้อหนึ่งเด้อนี่ที่ข่อยเอาลงนี่นะเอาไก่ลงเนี่ยเนี่ยเอาไก่ลงเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ยเอาลงเลยเลยจ้ะค่อยๆลง เดี๋ยวเอาค่อยๆลงนะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็อันจัดระเบียบไก่ให้มันแบบ อืมให้มันเป็นตะสุกเนาะพี่น้องเนาะเอามันลงไปดีๆตอนใดใหญ่เฮาก็เอาลงกระด้างก็ได้ตอนใดอันมันบ่เป็นตาเนี่ยเฮาก็ไว้เทิงๆเอาเครื่องแกงเครื่องหยังเฮาเฮาโกยมันลงให้เบิดเด้อพี่น้องเนี่ย เครื่องปรุงเนี่ยเครื่องเทศของเฮาที่เฮาเฮ็ดลงไปเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยเฮาก็ขวดลงไปเนาะเฮาก็จัดบัดทีนี้เฮาก็เกลี่ยเกลี่ยเบิ่ง แล้วหันมาเบิ่งเตาเฮาแล้วเด้อพี่น้องไฟนี่อย่าเฮ็ดไฟแห้งเด้อเฮ็ดไฟอ่อนๆเนี่ยไก่ใต้น้ำนี่นะเฮาอย่าไปเฮ็ดไฟแห้งเฮ็ดไฟอ่อนๆบ่ซั่นมันสิไหม้เด้เนี่ยนะข่อยก็ข่อยก็ดังไฟไว้แต่โดนแล้วล่ะเออมันก็อ่อนแล้วเนาะมาข่อยสิตั้งเตาแล้ว ตั้งลงเลยพี่น้อง พอข่อยตั้งแล้วแล้วพี่น้องผ้าขาวบางนี่จุ่มน้ำเด้อนี่เด้อจุ่มน้ำแบบพับมาใส่นี่เนี่ยจุ่มน้ำให้หมาดๆเอามาเด้อพี่น้อง จุ่มน้ำให้หมาดๆบัดนี้ตั้งเตาจังซี่เนี่ยเนี่ย เอาหม้อนี่ตั้งนี่เนี่ยเห็นนี่บ่นี่ข่อยเอาหม้อนี่มาตั้งกับปิดได้ดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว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  มันส่งอันนี้อยู่เอาไหมเอาไหม ไม่ก็ไม่ให้สิไหมได้นี่ ไฟมันแห้ง เดี๋ยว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  ไฟแห้งได้พี่น้องเดี๋ยวขอสิอันนี้อยู่ มันสิไหมก้อนสุกอ่ะนี่ พยายามเฮ็ดจังสีเด้อพี่น้องเด้อ น้องเด้อนี่เนี่ยข่อยเอาน้ำมาใส่ได้นี่นะขันหนึ่งเนี่ยข่อยก็เฮ็ดตั้งจังสีข่อยเอาผ้าขาวบางมาเฮ็ดจังสีเด้อพี่น้องแล้วก็เฮาก็เฮ็ดกับไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ย อาจสิไล่ตาเนี่ยจักหน่อยเด้อ โอ้ยข่อยฮ้อนมื้อนี้ข่อยฮ้อนข่อยเฮ็ดแต่เช้าพุ่นน่ะบ่ทันได้แล้วเทื่อมันเป็น อีหยังสิเฮ็ดยุ่งยากอันแนวกินอันนี้นะไก่ไต่น้ำไก่ไต่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อซัพพอแม่นเขาเจ้าย่องใส่ข่อยเฮ็ดให้กินหั่นล่ะ ว่า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนมาก อันแม่ดวงจะพาเฮ็ดไก่กอกล็อกเด้อพี่น้องเด้ออู้แดดส่องตาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อเช้า แดดส่องตาแม่ดวงเฮ็ดอันเมนูกอกล็อกไก่เด้อจ้ะนั่งเฝ้าเตาจ้ะเพราะหยังถึงได้เฝ้าว่าติอัน อันนี้เฮาต้องเปลี่ยนน้ำเด้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดไว้น้ำคือคือไก่เนี่ยอยู่ข้างล่างไก่อยู่ในหม้อนี่บ่ได้ใส่น้ำเด้เนี่ยแต่ว่าน้ำอยู่เทิงๆมาขอยสิให้มาเบิ่งว่าน้ำมันอยู่หม้องใดเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันมา นี่ละจ้าน้ำก็อยู่ในนี่เนี่ยน้ำ น้ำอยู่ในนี่ละก็เนี่ยหม้อหนึ่งเด้พี่น้องนี่หม้อหนึ่งนี่ นี่ก็เนี่ยไก่มันอยู่ในหม้อหนึ่งเด้อนี่ไฟข่อยใส่ไฟอ่อนๆพี่น้องบ่เฝ้าบ่ได้ย่านมันไหม้บ่เฝ้าบ่ได้เด้มันจะไหม้จ้ะนี่จ้ะ ใส่น้ำเป็นขันเลยค่ะ ให้มันหนักๆให้มันแน่นๆเนาะพี่น้องหม้องนี้ลมฟิวจังบ่ออกมาเนาะเนี่ยเนาะถ้ามีลมฟิวออกมานำบริเวณขอบๆหม้อเนี่ยนะน้ำผาขาวบางที่เฮาเฮ็ดไว้นี่มันจะไหม้ข้างในจ้ะแต่นี่มันบ่ฟิวออกมาพี่น้องมันเลยค่อยละอุข้างในนะข้อยก็เลยต้องนั่งเฝ้าค่ะเมนูนี่นั่งเฝ้าตลอดเลยค่ะนั่งหน้าเตาเลยฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพื่ออยากให้พี่น้องได้เห็นนี่ล่ะ อัน ยังก่อไก่ใต้น้ำว่าตีนั่นล่ะ เอาเอา เอาถ่านเข้าไปอีกจักหน่อยก่อนจ้ะมันส่งอ่อนเกินไปอ่ะ เอาเข้าไปจักหน้อยนึงค่ะจักอันสองอัน เพื่อที่ให้มันมีไฟ ขึ้นมาอีกเนาะค่ะเนาะอ่ะ คันอ่อนแห้งกับบ่สุกถ้าแห้งไปก็ไหม้ ต้อง ควบคุมค่ะ เป็นหยังคือบ่ใส่แก๊สว่าติแก๊สมัน มันก็โอเคมันก็แม่นอยู่พี่น้องมันก็แบบว่าเฮาควบคุมได้เนาะรีขึ้นรีลงได้จังซี่แม่นบ่เป็นหยังคือต้องใส่ถ่านคือหนึ่งใส่ถ่านนี่มันสิหอมมันจะหอมเนาะค่ะเนาะมันจะหอมไฟหอมอันธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะใส่แก๊สก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าบ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะอยากใส่ถ่านอยากใส่ธรรมชาติของเฮานี่ล่ะจ้ะเอาเอาถ่านเข้าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ สี่พี่น้องให้น้ำทั้งเทิงหม้อนี่ให้มันได้สามรอบได้พี่น้องได้สามรอบนะ รอบแรกมันเดือดแห้งๆอ่ะมันห่อนเฮาก็ตักออกเฮาก็เปลี่ยนน้ำใหม่ แล้วก็รอบที่สองรอบที่สามกาว่ารอบที่สามเฮาว่าสีว่าพอโดนเติบแล้วหั่นนะเฮาจังเปลี่ยนแล้วเฮาก็เอาออกนะพี่น้องเนาะเฮากาเอาเด้อันนี้มันมันมัน มันบอกแทนกันบ่ได้เด้ว่าสิต้องเฮ็ดสามน้ำเด้อไก่จะสุกมันบ่แม่นจ้ะสามน้ำก็จริงอยู่สามน้ำน้ำน้ำอ่าที่เฮาตั้งเนี่ยแต่ละเทื่อน่ะจักนาทียี่สิบนาทีบ่ต่อเทื่อค่อยเปลี่ยนจังซี่นะพี่น้องแล้วไฟเป็นจังใดไก่ไก่ที่เฮาเอามาเฮ็ดในหม้อเฮาน่ะไก่แก่ปานใดไก่อ่อนปานใดจังซี่นะแต่ว่าที่ข่อยเอามาเฮ็ดเนี่ย ไก่บ่แก่เด้พี่น้องไก่บ้านนี่ล่ะไก่บ้านซื้อมาแต่ตลาดมาแต่นอกแล้วก็ซื้อเครื่องในไก่ไก่ไก่พันธุ์นี่ล่ะเอามาเสริมเนาะพี่น้องเนาะหัวหัวมันคือขวดนมหอมบอกว่าสิก็ก็เลยเอามาใส่กันเนาะพี่น้องอย่าขวดหอมๆบอกว่าห่างๆไม่เราอีกอย่างมันไหม อืมต้องค่อยสอดส่องเลยพี่น้องถ้าถ้าถ้าเปลวไฟออกมาหม่องใดควันหอมๆเนี่ยเฮาต้องฟ้าวหาแนวยัดยัดเข้าไปพี่น้องผ้าขาวบางนี่ข่อยก็ซุบน้ำเด้อืมข่อยซุบน้ำซุบน้ำหมาดๆอะเฮาเอามาว่างเฮาก็เอาหมอตั้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าให้ให้ให้มันมีความอ่าอายน้ำพอมันส่งลงไปข้างล่างพอมันเจือจางบ่ให้บ่ให้ข้างล่างใหม่เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะจ้า เคล็ดลับเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับเคล็ดลับ น้ำมาได้อาบฟันมาได้แปรงหนาไม่ได้ล้างอย่าเพิ่งเหม็นข่อยเด้อ <laughs> มาจ้ามาเปลี่ยนน้ำแรกกันน้ำแรก แม่ดวงเฮ็ดได้ยี่สิบนาทีแล้วเด้อจ้าตั้งแต่ตั้งเตากับหม้อเดือดเนาะพี่น้องเนาะหม้อเทิงๆนี่ไอร้อนๆขึ้นแม่ดวงสิเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเด้อจ้าอ้าวเปลี่ยน อ่ะตักออก อุ้ยฮ้อนเด้อพี่น้องน้ำฮ้อนห่วยๆควันห่วยๆขึ้นเห็นบ่ฮ้อนเด้อจ้าอย่าว่าบ่ฮ้อนเด้อนี่เด้อฮ้อนเด้อนี่เห็นบ่เด้อว่ามันควันขึ้นเห็นบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนแบบลวกลวกมือเฮาแสบฮ้อนอยู่เด้อนี่นะ ข้อยก็สิตักออกน้ำแรก ตักออกไปเลยจ้ะน้ำแรก ยี่สิบนาทีค่ะน้ำแรกนี้หนูใส่ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะเนาะเราก็จะ ตักน้ำเข้าไปอีกค่ะ ตักน้ำออกให้เบิดแล้วเฮากับเปลี่ยนน้ำอ่ะ น้ำที่สอง จ้ะ น้ำที่สองใส่ลงไป โอเค ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ปล่อยให้มันเดือดอีกเฮาจึงมาเปลี่ยนอีกน้ำที่สามเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเปลี่ยนน้ำที่สองกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เปลี่ยนน้ำที่สองกันพี่น้อง เอาออกก่อนมันมันห่อนแล้ว น้ำที่สองตักออกไป โอ้ยใส่เวลานานเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไก่อันนี้นะ บ่ได้กินง่ายๆเด้อ ก็อยากกินแบบนี้ก็ว่ามันหอมสมุนไพรนี่เลยจ้าแล้วก็เลยเฮ็ดอืม เอาน้ำที่สามน้ำสุดท้ายแล้วจ้า ว่างหันนี่แม่ดวงเฮ็ดไปสิบห้านาทีจ้ะเฮ็ดไปสิบห้านาทีเด้อน้ำที่สอง อ้าวใส่ลงไปจ้ะน้ำที่สองอ่าแม่ดวงใส่ไปสิบห้านาทีบัดนี้น้ำที่สามเนาะก็รอให้ถึงสิบห้านาทีอีกค่อยพอนะพี่น้องเนาะ จ้าหม้อกระสุกแล้วจ้าไก่กระสุกแล้วบัดนี้อะฮ้อนๆใหม่ๆปรุงมาจากเตาแล้วจ้ะโอ้ยฮ้อนฮ้อนคายไอฮ้อนๆเลยพี่น้อง ไอฮ้อนๆเลย เบิ่ง เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเปิดผ้าอบ <laughs> โอ้ยพี่น้องฮ้อนห่วยๆโอ้ย ควันห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ป๊าดหอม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 ขนาดเลยเบิ่งใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ฮ้อนพี่น้องเอ้ยออกจากเตาใหม่ๆเพิ่งสิตักให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยสุกดีขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ บ่ใหม่เด้อจ้าบ่ใหม่บ่ใหม่เด้แม่ดวงเฮ็ดบ่ใหม่เด้อจ้าหอมสมุนไพรคักพี่น้อง หอมคักหอมแน่ มาเด้อจ้ามากินน้ำแม่ดวงเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คนบ่งามแต่เฮ็ดแนวกินแซ่บเด้อจ้าเด้อ เนี่ยเบิ่งที่ละพี่น้อง หอมขนาดโอ้ยมันห่อนแหม ตักออกมาก็จากยากเขาจับหม้อบ่ได้มันห่อนหลายเขาสิเทเทเดียวเขาก็ยันมันลวกมือข่อยเพราะว่าหม้อมันห่อนแห้ง อุ้ยพี่น้องไก่บ้านเด้อจ้านี่ มีไก่บ้านมีเครื่องในพร้อมเด้อพี่น้องเบิ่งคุณนะ คุณนะเต็มอาญะเลย แมงวันนี่ก็จะมาตอมหยังหอมกระเดือกกระโดดยังมาตอมอยู่ แมงวันนี่กับแนวกินนี่มันเป็นของคู่กันอีหลีเด้อจ้าเด้อ นะจ้า บ่ใหม่เด้อค่ะเด้อ โอ้ยเจมันหอมเจมันอยากให้พี่น้องมามาซิมน้ำเด้อจ้า โอ้ยเจมันหอมพี่น้องเอ้ยทั้งเหลืองทั้งหอม คุณนะ แมงวันกับไปคล้องคู่กันคัก เสร็จแล้วจ้าแม่ดวงเฮ็ดเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วคุณน่ะพี่น้องเห็นบ่ง่ายหอมขนาด หอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งก็จะให้เบิ่งคุณน่ะ งามทั้งงามทั้งหอมเหลืองอารามอยู่พี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อมากินกับแม่ดวงแซ่บๆเด้อจ้าเด้อไปละเด้อจ้ามื้อนี้มื้อนี้กะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงกินแซ่บเด้อจ้ามื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูกอกลอกไก่หรือว่าไก่ไต้น้ำนั่นเองเนาะพี่น้องนะไปละจ้ามื้อนี้คิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนก็ให้สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีหลายๆขอบคุณหลายๆที่มาติดตามแม่ดวงและรับชมแม่ดวงเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า